สระว่ายน้ำเนี้ยจะเหมาะกับที่นี่เหรอ ใช่นะสิ เพราะว่าฉันเนี่ยก็ต้องได้เจอกันอันนั่นแหละ แต่เพราะสงสัยว่ามัน เนี่ยโอ๊ยเฮ้ยทำไมมันสูงอย่างนั้น ไม่เป็นไรหรอกนะ ยังไงก็ต้องผังแกตกมันให้ตายเถอะนะ เออ เดี๋ยว ซาร่าจะทำอะไร อืม ต้องเจอดีแน่ ไอ้นะ ผังมาที่ตายเถอะนะ
เจ็บนี่ก็ติดเลย
ไปตายเถอะ นี่นะ อ้าวโอ๊ย โอ๊ยดี แกทำอะไรฉัน ฉันไม่รู้เลย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้คนชั่ว
ด้วยได้บ่
ไม่อยู่แล้ว จะไปไหนฮะ
ไหม
กลับมานี่ก่อนนะ
เนี่ย
แก
เนี่ย
ฝากไว้ก่อนนะ รักลาสกายเล่คืนนี้เวลาสองทุ่มทุ่มครึ่ง
นี่อย่างนี้นะ น้ำยังไง บ่ น้ำยังไง